ไปงานแต่งงาน เอาเครื่องเสียง ชุดใหญ่ไป พิษณุโลกครับ แต่งงานหลานสาว น้องนัท จะแต่งกับโกวัน นะครับ ก็ เอาไปช่วยงานเขาเฉยๆ ซื้อมา 10 ปีแล้วเครื่องเสียงชุดนี้ เนี่ยดังกระจกสั่นเลย นะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนนะเดี๋ยวเดินทางครับไปพิษณุโลกกันครับ ถึงแล้วนี่ บ้านงานบ้านเก่าแก่ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ น้องโกวันนี่คือเจ้าบ่าวนะ มาช่วยยกหน่อย ยังหนุ่มยังแน่นนะยกของหนักๆยังพอไหว นี่ตู้ ทั้งตู้ทั้งเครื่องเห็นไหม แต่มีเครื่องผ่อนแรงมีล้อเลื่อน นะครับพอไหวพอไหว นะครับสองคนนี่สบายสบาย นี่หามตู้เบสไปเอาไปทดสอบกันติดตั้งไว้ให้นะเรียบร้อยเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว นะยายแป้วนี่คนสวยน้องยายแป้ว วันนี้เตรียมงานครับ งานจะเริ่มวันที่ 15นะวันนี้วันที่ 12นะมาทดสอบเสียงให้ พี่สาวฟังนะคุณย่าแป้ว นะคุณย่าของน้องนัทนี่แหละ ไม่เหมาะใจเอาหามไปวางตรงโน้นตรงนี้เวลาทดสอบไมค์มันจะได้ไม่หอนไม่บุกเบกบุกเบก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้เอง เนี่ยเพราะเครื่องมันประกอบมาเสร็จสับเรียบร้อย โอเคครับกลับบ้านได้เลยครับ